โอ้ย ทุกคนตอนนี้เราอยู่ในเกม Eastern World War 1 นะครับ เป็นเกมแนวสงครามนะครับ สลับกันยึดจุดไปมานะ โดยจะมี role ให้เราเลือกเป็น หลายๆอย่างนะครับ ก็เช่น Engineer เดี๋ยวผมให้ดูว่ามี role อะไรมั่งนะครับ วิธีการเล่นก็คงประมาณนี้แหละ ยึดจุดแล้วก็ดันกันไปมานะทุกคน เป็นหนึ่งเกมที่สนุกมากๆ โอ้ย ทุกคนตอนนี้เราอยู่ในห้องคนเยอะๆแล้วครับ เราอยู่ใน role ของ Rifleman นะ อยู่ฝั่งอะไรวะ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันวะ แต่มี Rebel Bolt Action นะ ยิงนัดเดียวแล้วก็ชักตึกตึกนี่ ห้องคนเยอะๆมันจะอารมณ์ประมาณนี้เลยเว้ยทุกคน โอ้ย มียิงปืนคกด้วย นี่แหละ role ของ <laughs> มันเป็น role ของSquad League ทุกคน Leader นะครับ ดูดีมีขุดสนามเพาะแล้วก็ยิงกันอย่างนี้ด้วยนะทุกคน โอ้โห เอาจริงๆไม่มี map ไหนที่ทำให้ประทับใจเท่า map นี้ได้ เผานกหวีดด้วย เฮ้ย ยิงไม่โดนเลยเหี้ย โอ้ย ยิงไม่โดนเลย ยิงโดนเนี่ยก็ไม่ตายทุกคน มันเข้าสนามเพาะกันหมดแล้วอะ ยิงไม่โดนครับ โอ้ย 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 โอเค เราเปลี่ยนของเป็นของ support แล้วกันนะครับ น่าจะเล่นง่ายขึ้นกว่านะ เพราะว่าเมื่อกี้เรายิงแล้ว <laughs> ไม่ตายเลยทุกคนยิงยากมาก แล้วเราเล่นไกลด้วย อันนี้มันสลับกันยึดแล้วก็บุกนะครับ ก็คือตอนสงครามโลกเนี่ย เวลาเขาจะยึดจุดแต่ละจุดนะ เขาก็จะสลับกันยึดทีละนิดทีละนิดนะครับ ก็คือไม่ได้ยึดเลยนะ แบบค่อยๆยึดทีละหนึ่งคืบทีละหนึ่งคืบอย่างเงี้ย เพราะว่าสมัยนั้นมัน อุปกรณ์การรบมันก็ไม่ได้ ดีๆใช่ไหมทุกคน มันเลยค่อยๆ เอ้ย แสดงว่าเกมนี้แม่งก็ใส่ใจในรายละเอียดไอ้นี่นี่หว่า เพราะว่า เกมส่วนมากไม่จะยึดแล้วไงอะ เข้าใจไหม กูเข้าไปยึดเลย ไม่มีสร้างกำบังสร้างอะไรแบบนี้ โหยิงยากมาก อุ้ยโดน โอ้ยโดน โอ้ยปืน กระสุนปืนไปช้ามากทุกคน ไอ้เจ้าตัวเนี้ย CSRG เนี่ย แต่มันแรงใช่ไหม แลกมากับความแรง แต่มันก็ดีดดีด แล้วก็ช้า โดนครับ ล่วงไป มี 20 นัดเอง โอ้ย line up อยู่ rank 3 rank up ไม่ใช่ line up rank 3แล้วทุกคนจะเล่นเป็นเจ้านี้ได้แล้ว squad lead โอ้ย มันยิงมาจากไหนอะข้างหลังเหรอ น่าจะใช่ครับ เสียงปืนจากข้างหลัง <laughs> เอา ชอบเสียงแตก โอ้ย อีสาน อีสานเราโดนยึดแล้วทุกคน แย่แล้ว เราโดนยึดอีสาน มันนอนได้ด้วยโอ้โห นอนตัวอะไรวะ ผมยังไม่รู้เลยว่านอนกดอะไรเฮ้ยทุกคนเข้ามาในจุดเร็ว เราโดนยึดแล้ว ไม่แตกว่ะทุกคนยิงไป 4-5 นัด อ๋ออุ๊ยเรามีแค่ผู้เอาไว้ขุดเฉยๆไอ้เวน โอ้โห ยิงยากกว่าปืนฝั่งเนี้ย ยิงยากมากครับยิงยากมาก <laughs> มันยิงแบบรัวๆไม่ได้อะ โอ้โหเอาจริงๆถ้าเล่นเป็น snipe น่าจะ work นะแต่มันฆ่าไม่ค่อยได้ดิ snipe อะ เฮ้ยมันยึดเข้ามาฝั่ง ด้านนี้เต็มเลยคือผมอยากรู้ว่าเรานอนไงวะกดตัวอะไรทำไมมันนอนได้ด้วย เราก็อยากนอนมั่ง นะครับ กระโดด โหมันเข้ามานัวกันอย่างนี้เหรอเฮ้ยข้างหน้า สวยสวยโอ้ยเข้าไปในสนามเพาะก่อนทุกคน โหมันเข้ามาทางสนามเพาะไอ้เหี้ย นะครับโอ้ยมืดมืดมืดมากทุกคน มืดสุดๆเลย โอ้ ปืนมันรัวกว่าเราอีกเรายิงตึบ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 แต่มันยิงตัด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  ไอ้ห่า เดี๋ยวเราเปลี่ยน role เป็น recon ดีกว่าครับเพราะว่าไม่ค่อยมีใคร เล่นเป็น snipe คอย support จากทางด้านหลังเลย นะเราหาที่ยิงดีๆก่อน กด มันต้องกดตัว Q ถ้ามันสองเงี้ย นะครับ โอ้โหเนี่ยแหละ snipe ไม่ชอบตรงเนี้ย อ๋อ หาที่เล่นดีกว่านี้โอเค ต้องหาที่ยืนที่มันดีกว่านี้เราขึ้นชั้น2บ้านตรงนี้ได้ปะแล้วเราโดดลงหลังคาถ้าขึ้นได้แล้วโดดลงหลังคาคือเล่นได้เลย เล่นไม่ได้ครับ โดดขึ้นหลังคาไม่ได้นะ <laughs> มันลองตัวๆเลยโอ้ย damage 113เลยโอแต่มันไม่ตายอ่ะ เอ้ย defense success โอ้ ไม่โดน เนี่ยผมไม่ชอบ snipe ตรงเนี้ยเว้ยมันต้องคอยกด Q มันต้องคอยกด Q ไม่งั้นแบบ มันไม่ซูม scope ให้อะทุกคน นะครับ โดนไหม โอเคเราส่องไอ้นี่ ที่คอยไม่โดนวะ อันนี้เรายึดเราต้องยึดนะครับว่าเราอยู่ฝั่งยึดแล้วเห็นข้างบนซ้ายปะมันจะมี Attack กับ Defense เว้ยตอนนี้เราอยู่ฝั่งยึดแล้ว ด่านนี้เล่นยากนะไม่ดีมันยึดยากมากครับทุกคนเพราะว่ามันเกิด รัวเลย ด้วยผมยิงไม่โดนนี่กูเป็นมือสไนจริงปะเนี่ย ฮัลโหล ไม่โดนอีกแล้ว ทุกคน ผมว่าผมย้ายมุมแล้วเปลี่ยนตัวยิงดีกว่าวะ ยิงไม่โดนเลย โอ้ยลืมบอกไปทุกคนฝั่งขวามีบอกเวลาว่าเราต้องใช้เวลาเท่าไหร่เราต้องยึดนะครับแล้วเราก็จะสลับฝั่งกันเล่นนะ ใช้เวลาประมาณ4 นาทีในการยึดแหละถ้ายึดไม่ได้ก็เปลี่ยน นะครับ โดน มันไกลมากเลย โดน เล็งไม่ได้วะมันเล็งยากนะถ้ามันไม่ยืนอยู่นิ่งๆอ่ะ โอ้ยโดนวะ มันยิงเจ็บนะทุกคนแต่มันไม่ตายอ่ะมันเน้นเจ็บอ่ะ มันไม่นัดเดียวอ่ะถ้าไม่โดนหัว โอเคไม่โดน เอ๊มันมีฝั่งที่ยิงดีกว่านี้ป่าวะ ผมอยากได้มุมที่มัน แจ่มจะแดมแจ่มวาวนะบัดนาวนั่นโดนใจ เล่นสวยไม่ยอมฝั่งใคร มีปุ่มกดไลค์ไหมเธอ นี่ก็ดึกแล้วเนาะ <laughs> อะไรเนี่ยทำไมกูร้องเพลงเนี่ยอยากขอเป็นเพื่อน นะครับ ไม่โดนวะอันนี้เราไม่สามารถกะระยะได้เหรอวะ ฮะ มันก็ เฮ้ยทุกคนมันไม่นัดเดียวตายอ๋อมันปืนเดียวกับ นี่ไงโอ้โหกว่าจะยิงตายมันเป็นปืนเดียวกับ Rifleman เว้ยมันก็แค่ติด scope มาให้เราเฉยๆ แสดงว่าก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนี่ snipe ฝั่งนี้75โดนหัวแค่75เองครับ <laughs> ตัวปิว ยิงยากจัดเลย เนี่ยคือมันโดนหัวแล้วนะผมเล็งหัวแล้วมันไม่แต่มันไม่โดนตัว hitbox มันแย่ตรง hitbox นี่แหละ ไม่โดน กูยิงแบบ scope ธรรมดาโดน แต่กูยิงแบบซูม scope ไม่โดน What the fuck โอ้ย ตาย114อันนี้โดนหัวใช่ไหม เก็บมา2ศพแล้วโอ้ย เรายึดได้แล้วครับ เรายึดได้แล้วเรายึดได้แล้ว ทุกคน มันสลับซูม scope ไปมาให้เราเองนะ เราไม่สามารถเลือกได้เลย หรือว่าเลือกได้นี่ก็ไม่รู้วะ โดน หัว อ๋อ เสียงเรานึกว่าเสียงศัตรู ได้มาอีก90นาทีเพราะว่าเรายึดได้นะครับ เฮ้ยเพื่อนระวังข้างหลัง สไน เล่นยากว่ะ มันต้องเอาพวกที่ตัวมันยืนนิ่งๆอ่ะ โอ้ยมีสนามเพาะตรงนี้ด้วย เดี๋ยวนะ ทุกคน ผมติดกับดัก แล้วผมกำลังจะตาย <laughs> เอ้ย เดี๋ยว แล้วจะขึ้นไปยังไงอ่ะ เดี๋ยวขอขุดหลุมขึ้นไปก่อนทุกคน โอเค เราขึ้นมาได้แล้ว ใครมันมาขุดหลุมตรงนี้วะ โอ้ย มันต้องเล็งระยะไงวะ อัตราตกของกระสุนนี่มันแปลกๆมากเลย ไม่โดนอีก นี่ มันต้องแบบ เล็งกลางตัว เนี่ย เล็งกลางตัวมันยังไม่โดนเลยอ่ะ คือเล็งเผื่อก็ไม่ได้ด้วย คือต้องกลางตัว ต้องกลางตัวแบบกลางตัวจริงๆ แล้วมันยืนอยู่เฉยๆอ่ะ มันถึงจะตาย เนี่ย ขนาดกลางตัว อ่ะกระสุนหมด อุ้ยเมื่อกี้เราเห็นหัวมันแล้ว เดี๋ยวใส่กระสุนใหม่ก่อน อ้าวหัวหาย อ้าวไม่โดนเห็นไหมทุกคน หัว เอ้ยโดนหัว โอ้ยต้องไม่ซูมสโคปมันถึงจะยิงโดนไอ้เกมนี้อะไรเนี่ย โดนหัวนะครับ ไอ้ยิงติดบ้านได้ไง กัน โอ้ยเราต้องกลับไป defense ครับ โดน โอ้ยกระสุนหมดไม่งั้นมันตายไปแล้ว ถอยก่อนทุกคน เราต้องถอยเราต้องถอย ไม่งั้นมันตายไปแล้วครับ กระสุนหมดก่อนไม่งั้นเราโดนยิงโดนหัวเอาจริง ว้า โอ้ยทุกคนเราเปลี่ยนโลเป็นปืนไฟแล้วนะครับมีลูบี้1915นะครับแล้วก็ ปืนไฟ โบนะครับแล้วก็มีดนะ ปืนไฟนี่เราไว้เดฟระยะใกล้ใครที่แม่งเข้ามาใกล้ๆเดี๋ยวเราเผาแม่งเลย เดี๋ยวไปทำสนามเพาะเพราะเขาขุดไว้ นะครับ นี่จะเป็นการบุกครั้งสุดท้ายเพราะว่าเวลาบุกแล้วเอ้ยเวลาหมดแล้วนะครับ ตายไหม ตาย <laughs> หนึ่งศพไอ้น้อง โอ้ยโอ้ยมืดหรอเดี๋ยวพี่เพิ่มแสงสว่างให้ไอ้น้อง นะ เดี๋ยวพี่เพิ่มแสงสว่างด้วย ไฟบรรลัยกันไงล่ะ reload ก่อนทุกคน อ๋อมัน reload เองครับมันไม่ต้องเปลี่ยนแม็ก ตาย เลยเพื่อน โอ้ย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 สนามพองงี้มันต้องปืนไฟครับโอ้ย โอ้โหเอาจริงเราควรดักหน้าหลุมซึ่งแม่งก็ไม่ได้ปืนไฟเสียเปรียบนะครับเพราะว่า damage มัน ค่อยๆเผานะ มันก็ตายบ่อยอยู่แล้ว เพราะ damage มันค่อยๆเผาทุกคน มันน่าจะอยู่ในสนามเพาะเราสองคน โอ่ง <laughs> เผาไม่โดนเพื่อนด้วยนะประเด็นอะ ไปเพื่อนไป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  ปืนไฟหมดปืนไฟหมดปืนไฟหมด ปืนไฟหมด ถอยก่อน มันไม่มีใครเล่นหมอเลยเลยวะ ไม่มีหมอเลยเหรอ สวยเพื่อน เผาเลยตายไหม ไม่ตายว่ะทุกคน อันนี้ถ้ามี shotgun นี่เคลียร์สนามเพาะได้ง่ายเลยนะแต่มันไม่มี shotgun นะดิ ตรงนี้เลยครับ เสียตรงเนี้ยตรงที่มันไม่มี shotgun นะ ยิงควรมีด้วยนะสักกระบอกก็ยังดี shotgun อยู่ไหนเอ่ยโอ้ยสนามเพาะ <laughs> มืดมาก ค่อยๆยิงค่อยๆยิงค่อยๆยิง ครับค่อยๆยิงไอ้น้อง โอเค ไอ้น้อง <laughs> โดนเผาไปดิ เก่งโอเจอพี่เผาด้วยไฟอันร้อนแรง ไฟอันร้อนแรง แดงกล้า โอ้ยสนามเพาะ ใหญ่มาก โห โอ้ยตาย โดนไฟเผาร้อนแรง มีคนเข้ามาในสนามเพาะ ถอยก่อน โอ้ยสองศพเลย เฮ้ยมีคนข้างหน้าเราครับ โอเคถอยก่อนนะครับเจ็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 บ เราไม่มีหมอใช่ไหมโอ้ยดูมันยิง MG ดิทุกคน <laughs> ยิงมันขนาดนั้นเชียวแล้วไม่มีใครสอยด้วยจริงๆ recon ควรสอย MG มากเลยแต่มันไม่มีใครสอย ดีเลือดเสร็จแล้วปะกลับไปต่อกลับไปห้าวห้าวเตะ อยู่ในเอ่ย แต่เลือดมันก็ไม่ยังไม่เยอะแต่ว่ายิงนัดเดียวน่าจะหายเลยถ้าคนที่เป็น rifleman นะ แต่ก็ไปเลยครอบไอ้น้องพี่ไม่กลัว ไฟเผาไฟเผา โอ้ย <laughs> โอเคครับเป็นยังไงบ้างครับกับ map Easter Front World War 1 Alpha นะครับยังไม่อยู่ในขั้นตอน Beta ด้วยนะขนาด Alpha มันยังสนุกขนาดนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับสามารถเล่นได้ทั้งบนคอมแล้วก็ mobile นะครับสามารถมาตำกันได้เพื่อน map ที่มันสนุกขนาดนี้สำหรับใครที่ชอบแนวสงครามนะครับโอเคคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับผม